มาไม่ได้ พวกผมเป็นสส ไม่ได้เป็นขี้ ผมมีสิทธิ์ทำหน้าที่ในที่ประชุมรัฐสภา ท่านมีสิทธิ์อะไรของผู้แทนปวงชนชาวไทย
นี่เป็นบรรยากาศในห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาซึ่งเป็นผลจากการเสนอยติเลื่อนร่างพรบปรองดองทำให้ตลอดสี่ชั่วโมงของการประชุมเป็นไปด้วยความตึงเครียดมีการประท้วงและใช้วาจาไม่เหมาะสมหลายครั้งกระทั่งมีการสั่งพักการประชุมไปสิบห้านาทีเพื่อลดบรรยากาศตึงเครียดในห้องประชุมแต่ก็ไม่เป็นผล ก่อนหน้านี้ผู้นำฝ่ายค้านได้พยายามที่จะอภิปรายเพื่อนำไปสู่การถอนญัตติเพราะเห็นว่าอำนาจการพิจารณาร่างพรบปรองดองเป็นของรัฐสภาพร้อมตั้งข้อสังเกตถึงสาระสำคัญของร่างบางฉบับเชื่อมโยงกับการลบล้างความผิดและมีผลให้ต้องคืนเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรโดยเกี่ยวข้องเป็นกฎหมายการเงินที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบและเป็นเหตุผลสำคัญที่นายกรัฐมนตรีต้องลงนามรับรอง
ถ้าท่านประธานยืนยันว่ากฎหมายฉบับนี้ผ่าน ไม่เป็นกฎหมายการเงินก็แปลว่าไม่มีการคืนเงิน มันก็จะได้บันทึกไว้รัฐบาลชุดต่อๆไปจะได้คืนเงินไม่ได้ แต่ว่าถ้าหากว่า เราวินิจฉัยว่าเป็นกฎหมายการเงินก็ต้องว่าตามกระบวนการการเงินนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ต้องเซ็นรับรองที่จะให้กฎหมายนี้คืนเงินให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
มีความเป็นไปได้ค่ะที่ในวันพรุ่งนี้สสพรรคประชาธิปัตย์เตรียมยื่นเรื่องถอดถอนประธานสภาผู้แทนราษฎรต่อประธานวุฒิสภาเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ไม่มีความเป็นกลางในการประชุมรวมถึงเรียกร้องให้สสพรรคเพื่อไทยถอนญัตติเลื่อนร่างพรบดังกล่าวออกไปจนกว่าสถานการณ์การเมืองจะคลี่คลาย